คนพูดธรรมะกับคนทำเนี่ยบางคนพูดธรรมะเก่งแต่ไม่ทำอะไรเลย มันขัดขวางกันการกระทำท่านนิกเนี่ยได้ที่ว่าไปอยู่กับวังน้ำเขียวหลวงพ่อโสภาหลวงตามหาบัวทำข้อวัดกันจะลงหมดเลยนะพระทุกรูป
แม่ การทำงานของจิตเจตสิกพอไปเข้าใจจิตเจตสิก โอ้การทำงานเป็นบุญน่ะมันเป็นสุตตะจินตาเขี่ยมันขึ้นมาในสิ่งที่เป็นกุศลนะ
ค่ะ
เขี่ยในสิ่งที่ดีเรามันต้องได้ยินได้ฟังได้เห็นก่อนมันถึงเกิดศรัทธาเพราะเราไม่เกิดมาตรัสรู้เองนี่ไปอยู่กับครูบาอาจารย์ได้เรียนอภิธรรมอย่างเงี้ยศึกษามันเป็นนิสัยแล้วพอเราบวชมาตอนนี้เราก็เรารัก
อืม อืม
แล้วเรารู้สึกว่าเราไปอยู่ที่ไหนมันมันขาดตรงนี้คนเขาสร้างวัตถุเยอะแยะแต่ไม่มีคนดูแลตอนนี้
ค่ะ
เราก็ได้ตรงนี้ปฏิบัติอยู่แล้วนี่
นี่เป็นบุญของท่าน
อืม
แล้ว
ทำให้สติธรรมะยิ่งเข้มแข็งนะโยมแม่มันไม่ไปไหนอ่ะ
บุญของท่านแล้วจริง ๆ
ตัวรู้ของเราก็อยู่เงี้ย
อืมที่ท่านทำไปด้วยมีความสุขอืม
เหนื่อยแล้วก็พัก เที่ยงก็กลับมาพัก บ่ายสองฉันกาแฟออกไปทำอีกฝึกสติกลับมาสวดมนต์พระนั่งสมาธินั่งเอาความนิ่งความสงบบ้าง เราเจริญสติมาทั้งวันแล้วไอ้ตรงที่เราเจริญสติมันก็สงบสงบของมันแต่ว่ามันไม่สงบแบบเสพปิติความสุขไง
อืม
ที่เราจะอยู่เฉยสุขแบบปิติแบบเออมันอิ่มมันนั่นมันเรื่องของสมถะแต่วิปัสสนานี่มันสุขในขณะอารมณ์ไงไม่ไม่สุขในเวทนาความสงบความระงับของจากกิเลส
ค่ะ อื
ในปัจจุบันขณะที่เราไม่มีการปรุงแต่งของจิตไงก็มันรู้อย่างเดียวเนี่ยเราทำเคลื่อนไหวแล้วมันรู้แล้วไม่ได้พยายามที่จะรู้อะไร
ม อือฮึ
มันก็รู้ของมันของมันเอง
ว่ารู้เป็นอัตโนมัติ
เหมือนพี่เตียงเหยียบรถเนี่ยไม่ต้องเข้าเกียร์มันก็ไปของมันนะสติมันไปอย่างนั้นแหละ
อืม
ไม่ต้องคอยสลับคลัตช์สลับเกียร์คือมันรู้ของมันคือไม่ได้จงใจที่พยายามจะรักษาให้สติความรู้สึกตัวเกิดต่อเนื่องนะ
อืม
แต่ว่ามันจะเกิดของมันโดยของมันเองยิ่งสนุกก็เลยว่าไม่อยากคุยไม่อยากพบเจอมา
ท่านฝึกมาตลอดหลายปีต่อเนื่องมา
มันมันเป็นกำลังแล้วไง
ใช
เป็น่บ้าเปล่าเห็นไหมเขาคิดว่าคนเขาคิดว่าบ้า ทำความสะอาด ตั้งแต่ตีห้าถึงเก้าโมงไม่หยุดกวาดถนนอยู่ทั้งในซอยทั้งวัดเนี่ย จนพระที่นั่นเขารัก
อนุโมทนาสาธุนะคะ
เขารักกวาดเก็บขี้หมาเนี่ยพ่อเนี่ย
สาธุ
ลอกท่อมือคุกไปในขี้โคลนขี้ดิน ทำโอ้โหทุกอย่าง กลับมาเก้าโมงอาบน้ำเข้าไปเรียนหนังสือต่อ พอตกเย็นทำถูถูในห้องเรียนอีก เช้ามาเขามาเรียนได้กลิ่นดีได้เดินดีได้สัมผัสโอ้ โหขนลุก ไม่ไปไหนเนี่ยบุญทั้งนั้นอย่าแม่
ค่ะ
พอเราไปอยู่ไหนมันเหมือนว่ามันมีความสะอาดอ่ะมันมีออร่าใช่ไหมไปอยู่ที่ไหนท่านไปนะเดินไปที่ไหนอยู่ที่ลำบากเข้าป่าออกเขาไงก็ไม่อด ไปอยู่ไงก็ไม่อดไปถ้าศีลเราดีเราไปไปอยู่ที่ลำบากไม่ต้องกลัวให้มันคงให้เรารักซื่อสัตย์กับตนเองแล้วก็ต้องเสมอต้นเสมอปลาย
อืมจริง
ก็ต้องรักษาตนให้เป็นเพราะว่าหมู่คณะบางทีเขาก็ เนี่ยพากันลงต่ำก็มี
อืม ใช่ๆ
ใช่ไหมที่แม่บอกว่าจะมาไปอยู่คนไม่ดีแต่มาจะจะไม่ดีแต่บอกไม่ไม่มีมาอยู่ที่นี่ยังพ่อบอกว่าถ้าพระไม่เข้มแข็งเนี่ย
ๆ
ถอยหมดมาก็อยู่ไม่มีใครพามาเสียเลย เห็นไหม
อยู่ที่ตัวเราไม่เกี่ยวกับ
เออ
เสวนา จะ พาลานังเอตัมมังคะละมุต
อ่าไอ้นั่นคือ คือท่านเตือนสำหรับคนที่ยังไม่ยังไม่เข้มแข็งให้เลิกคบ
อืม
เราคบแล้วอยู่ใครก็ได้เขาดีเราได้ศึกษาดี
การกระทบเนี่ยเป็นสิ่งธรรมชาติ แต่ว่าถ้าเราปฏิบัติเป็นเราไม่ต้องไปทบมาเราก็รู้ตัวเรารู้ตัวเราเรารู้เรา ก็อยู่ได้เขาไม่ดีก็เรารู้เราอ่ะมันไม่เป็นสถานที่นะคุณจะไปอยู่ที่ไหนมันเกี่ยวกับเราทั้งนั้นนะ
อืม
ไปอยู่ที่สงบมันก็ไม่สงบ
อืม
ก็เราไม่สงบเอง
เป็นเทคนิคลัดเลยนะ
จริงค่ะอันนี้เข้าใจใช่
เทคนิคลัดเลย
ๆๆ
พูดจากที่ตนฝึกมาประสบการณ์นี่คือทางลัดจะได้เร็ว
อืม ใช่ใช่ค่ะๆอาใช่ค่ะ
จะได้ไปได้เร็วตรงนี้ก็
คนที่ใหม่ๆอ่ะคนที่ยังไม่เคยทำอ่ะ ต้องไปคุยแบบนั้น
อืม
ต้องเยินย่างหนอยกหนออย่างนั้น
เนาะ
อืม
อันนี้ส่งแห่งผลบุญนี้ส่งไปถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้วน้องชายแล้วก็ทุกๆคนผู้ล่วงลับไปแล้วเนาะนึกได้นึกไม่ได้ก็ดี ก็ขอให้ท่านได้มีส่วนในผลบุญในการกระทำวันนี้ด้วย